ครับ445เอ้ย446นะ สถานีชุมทางหาดใหญ่ไปสถานีชุมพรนะฮะ ได้ดีเซลทางขบวนนะ4145นะ สียังสดอยู่เลยนะ คันโปรดผมเลยนะครับหัวจักรหุ้มเกราะนะคะ4145เครื่องแก๊ส เครื่องพิสตินะครับโอ้ย445เครื่องพิสติเครื่องพิสติอะไรถูกต้องแล้ว นะ ตามสูตร7คันพอดีนะ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี
ซึ่งรถคันนี้นะ
ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาทำความไม่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
เคยเป็นรถบรรทุกจักรยานมาก่อนนะฮะ
สำหรับขบวนรถซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 446 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพรสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ประตูที่บรรทุกรถจักรยานได้อยู่ตรงช่องตรงนี้นะ บยส 508นะฮะ จากรถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ
ลงจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
บรรยากาศข้างใน อยู่ได้เยอะมากนะ
This is Surat Thani Station. This is Surat Thani Station.
ทั้งคนยืนทั้งคนนั่ง
Coach you please to check your belongings before leaving the train.
ครับ
Attention passenger from number 1 this ขบวนรถ number 446 from หาดใหญ่
ครับ
to ชุมพร The departure for
เยอะไหม มีห้องน้ำด้วย
Surat Thani at 1:40 a.m.
ครับ
Passenger traveling by Mr.
ตรงนี้คือไอ้หัวแดงๆนี่คือท่อใส่น้ำ
Bounding on the train at platform number 1.
นะ
Thank you.
มีรางแบตเตอรี่ด้วยนะเนี่ย ไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้คล้ายๆตัววีนะนี่คือแกนระยะห้ามล้อลมดูดนะฮะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถตามกฎหมายขอบคุณค่ะ
เราใส่แค่ทับลมเข้า โครงแล้วตัวครอบทับเลย
Smoking is prohibited in the station area and on trains.
นะ
Please smoke in the provided smoking zone only.
มีกล่องแบตเตอรี่ด้วยนะฮะ
Thank you.
ครับ ครับเดี๋ยวไป
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี และบนขบวนรถ
ครับ
ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมายขอบคุณค่ะ
เนี่ยมีราวระเบียงด้วยนะ เอาไว้ส่งคนส่งสินค้าขึ้นนะขึ้นรถไฟ
Smoking is prohibited in the station area and on trains.
นะ จอดแล้ว
Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
เมื่อเราไปแล้วหยุดรับส่งภาษาที่สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้ทำการปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่ 446 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพรแล้วครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านน้ำโพเป็นสถานีถัดไป
ครับ
และจะรับส่งผู้โดยสารทุกๆสถานีและท่าเรือรถตลอดจนปลายทางสถานีชุมพร
ได้ครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟประเทศไทยต้องขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟชมทางและในการรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะดำเนิน
แล้ว 4145 นะคันโปรดผมนะ
ให้บริการท่านอีก ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทาง
ครับได้ครับ
โดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
มีท่อบอกว่าร้อนลมดูดด้วยโอ้โห อะไรตอนนี้มีการถอดระบบห้องรถลงอยู่แล้วนะบยส 431คือรถบอทนะ